ก็สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะมาถามนะครับก็ คนที่อยากทำเครื่อง Mini Cnc เขาก็ พิมพ์มาในคอมเมนต์นะฮะก็หลายคนนะฮะ ผมจะมาอธิบายแต่ละตัวนะครับว่า คุณลองคำนวณงบดูว่า จะใช้งบเท่าไหร่ในการทำเครื่อง CNC นะฮะ ตัวนี้ตัวแรกเป็นคอมพิวเตอร์นะฮะ คอมพิวเตอร์ก็จะมี2ชนิดมีทั้งโน้ตบุ๊กนะฮะโน้ตบุ๊กกับ PC อันนี้ผมเรียกว่า PC เลยกัน PC ก็จะมีแบบหนักตัวใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ตัวเล็กๆนะฮะแต่ผมชอบตัวเล็ก ตัวนี้ก็จะแพงอยู่เหมือนกันนะฮะแพงนะฮะ แพงก็แพงไม่เยอะเลยไม่ถึง 3,000 3,000 กว่า 2,800 นะฮะลองหาดูนะครับ ถามว่าคุณได้ PC มานะฮะเป็น PC เก่านะ ตูดต้องเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่า ผมเรียกว่าตูด <laughs> อันนี้ ข้างหลังนะไม่ใช่ข้างหลังตัวทีนะ ข้างหลังต้องเป็นพอร์ต LDP 1นะฮะสีชมพูตัวนี้นะฮะสีชมพูตัวนี้นะฮะ แล้วก็มีพวก USB นะฮะ USB แค่นี้พอนะครับ แค่นี้พอนะฮะ คุณจะไปหาซื้อตามแหล่งไหนได้นะฮะ พันทิปนะฮะเชียร์รังสิตนะฮะ ผมก็ซื้อในเน็ตนะฮะซื้อใน Lazada ซื้อใน Shopee นะฮะตัวนี้ ถามว่าคุณซื้อมาแล้ว คุณต้องให้เขาลงโปรแกรมให้อีกนะฮะ ลงโปรแกรมอะไรนะฮะ หลายคลิปที่ผมเคยบอกว่าลงโปรแกรมอะไรนะฮะ ผมแนะนำนะฮะ Windows XP นะฮะ Windows XP นะฮะ XP นะฮะ Windows XP นะฮะ Windows XP นะฮะ เอาได้ไหมก่อน Windows XP เวอร์ชันนะฮะ2004เอ้ย2014นะฮะ2014นะฮะ คุณก็มาลงกับโปรแกรม XP นะฮะ ถามว่าทำไม XP รุ่นนี้ ถึงอยากให้ลงใช้กับตัวนี้ เพราะ XP ตัวนี้มันเป็น Windows 32 บิต มันเป็น Windows 32 บิตนะครับ PC คุณต้องใช้ Windows XP 32 บิต อ้าว Windows 64 บิต XP 64 บิตมีครับมีแต่ว่าผมว่าเวอร์ชันนี้มัน 32 บิต คุณลองดูที่นี่ฮะมันจะเขียนว่า 32 บิต มันจะเขียนว่า 32 บิตนะฮะ ถามว่า Windows 7 Windows 8 ได้ไหม พวกนั้นจะไม่ได้ มันจะเป็น 64 บิตนะฮะ ถ้าเป็น 64 บิตแล้ว โปรแกรม Mask มันจะไม่รองรับ นอกเสียจากเป็นโปรแกรม Mask ที่ใช้ร่วมกับ USB นะฮะ ตัวนี้คุณซื้อมา 3,000 คุณจ้างเขาลงโปรแกรม XP เวอร์ชันเก่าๆแต่คุณต้องมีแผ่นไปให้เขาด้วยนะ หรือถ้างั้นคุณก็ลงเองนะฮะ คุณลงเองนะฮะ ผมกะไว้งบประมาณ 4,000 แล้วกัน 4,000 นะฮะ ตัวนี้ control box นะฮะ ผมโชว์ใน YouTube หลายครั้งแล้ว control box ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะพาคุณทำนะฮะ กด Subscribe ติดตามผมไว้เลยนะฮะ ผมว่า ถ้าคุณดูผมนะ คุณทำเป็นนะฮะ ผมไม่หวงแต่ว่าผมจะลงยาวไม่ได้ เพราะว่า คนส่วนมากก็ต้องทำงานนะฮะ เมื่อลงยาวเขามานั่งดูเราเป็นชั่วโมงเป็นครึ่งชั่วโมง ไม่ดีแน่นะฮะ ตัวนี้ control box control box คือตัวอะไรนะฮะ คอมพิวเตอร์มันส่งสัญญาณมานะฮะ สัญญาณมันจะน้อยระดับโวลต์มันอยู่แค่นี้นะโวลต์อยู่แค่นี้ เมื่อเข้ามาตัวนี้มันก็จะแปลงสัญญาณ เป็นอนาล็อกเป็นดิจิตอลของมันนะฮะ มันก็สัญญาณที่จะแรงเพื่อที่จะได้ไปควบคุมมอเตอร์ตัวนี้ ถามว่าไม่มีตัวนี้ไม่ได้ ไม่มีตัวนี้ตัวไม่ได้ นะฮะ เห็นไหมฮะโอเค นะฮะ ไม่มีตัวนี้ไม่ได้นะฮะ ตัวนี้ก็จะมี บอร์ด Mark 3อยู่ข้างใน บอร์ด Mark 3อยู่ข้างใน มีกล่อง และก็มีสายไฟ นะ X Y Z ผมตีให้นะ คร่าวๆก็มี อะไรอ่ะ มี TB 660ลองติดตามผมดูนะฮะ แต่ละตัวผมก็จะมาบอกทีละคลิปทีละคลิปทีละคลิป ตัวนี้ผมตีให้คร่าวๆสัก อ่ะ 4,500 ถึง 5,000 นะฮะ อันนี้ 4,000 4,500 ถึง 5,000 นะ ถ้าผมทำขายผมก็ขายประมาณ 8,500 ถึง 9,000 นะฮะ รับประกันด้วย <laughs> ถามว่าปัญหาบอร์ดเสียก็มีเยอะนะฮะ ตัวนี้ 4,000 นะฮะ ตัวนี้ 5,000 เป็น 9,000 นะฮะ จอคีย์บอร์ด จอคีย์บอร์ดนะฮะ เมาส์ ตีไว้ 1,000 เอ้ย1,000น้อยไปนะ 1,500แล้วกันนะฮะ อันนี้ 4,000 อันนี้ 5,000 9,000 9,000 อันนี้ 1,500 9,000 บวก 1,500 นี่พอคร่าวๆนะฮะบางครั้งผมก็พูดได้เหมือนกัน10,000อ่ะ ชุดนี้ซะ10,000นะฮะ อันนี้ถ้าคุณทำเองนะ แต่ถ้าคุณซื้อเขาหรือว่าซื้อผม ตัวนี้ผมก็จะคิดอยู่ 8,000 กว่านะฮะ ถามว่า อ่ะในบอกว่าซื้อมา2-3,000เองทำไมเวลาขายฮะ คือปัญหาเงี้ย ตัวนี้ผมก็ต้องมาลงโปรแกรม Mars 3นะฮะ ถ้าคุณอยากจะมีโปรแกรม Mars 3คุณก็ซื้อที่ อาลีบาบานะฮะตัวนี้จะได้ถูก ผมซื้อมาตัวนั้นสัก35 ดอลลาร์ถึง40 ดอลลาร์ฮะแต่เป็นโปรแกรม crack นะฮะโปรแกรม crack นะฮะ crack ถ้าคุณซื้อมาแล้วคุณก็มาถามผมได้ว่า crack ยังไงถามว่าทำไมต้อง crack ถ้าไม่ crack นะฮะคุณจะทำ CNC ได้แค่500บรรทัดแค่นั้น ถ้าเกิน500บรรทัดไปแล้ว CNC คุณ จะไม่สามารถอ่านได้ที่คุณซื้อมาเขาจะบอกวิธีการ crack ถ้า crack ไม่เป็นก็คอมเมนต์มานะครับ นี่เห็นไหมฮะ ถามว่าผมเคยขายไปหลายเครื่องนะแล้วก็ บางครั้งเครื่องพังด้วยผมก็ต้องรับผิดชอบ เปลี่ยนเครื่องใหม่ให้นะฮะเมื่อเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ต้นทุนมันก็เลยเพิ่มเป็น2เท่านะฮะเวลาผมขายผมก็ต้องขาย สมมติตัวนี้เท่าไหร่ 4,000 นะผมก็ต้องคูณ2ไว้นะฮะการว่ามันพลาดคุณไปใช้งานมันพลาดกลับมานะฮะโอเคยังไม่เข้าไส้ <laughs> นะฮะโอเค ถ้าคุณลองทำตามผมก็ได้แล้วคุณก็ไปซื้อ นะฮะ คุณก็ไปซื้อตาม เชียร์รังสิตแล้วคุณก็ ให้เขาลงโปรแกรมให้หรือว่าคุณมาลงโปรแกรมเองก็ได้นะฮะตัวนี้ นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ CNC นะครับ CNC ที่ผมได้ทำขึ้นเองนะครับตัวนี้ผมก็ใช้งานเกี่ยวกับ Copy Router ที่ใช้เจาะอลูมิเนียมนะครับ งบประมาณคร่าวๆที่ผมตีไว้นะครับงบประมาณคร่าวๆที่ผมตีไว้ก็คือ ในส่วนนี้ผมจะไม่คิดตัวนี้ผมเป็นมากิตะ อยู่ประมาณ 2,500 นะฮะ ตัวมอเตอร์ตัวนี้ก็เป็นเนม่า25ไม่ใช่25เนม่า23นะฮะ 3.3 แอมป์นะฮะ3ตัวตัวนี้นะครับก็ซื้อมาจาก ไชนีสนะฮะซื้อในเมืองไทยไม่ได้ครับแพงนะครับตัวนี้แล้วก็เฟรมอลูมิเนียม ค่าขึ้นโครงสร้าง ผมก็ตีไว้ 20,000 กว่านะฮะ 20,000 กว่า หรือว่าถ้าคุณจะทำเครื่องเล็กนะฮะเครื่องเล็กมันก็ราคาถูกกว่านี้นะฮะ เครื่องเล็กก็ราคาถูกกว่านี้ก็ประมาณอยู่10,000 กว่าต้นๆคุณจะดีไซน์ยังไงก็ได้นะให้มันถูกนะฮะแต่ว่ามอเตอร์พวกนี้จะ ลูกนึงก็ประมาณ700-800นะ73ก็ 2,000 กว่าแล้ว นะฮะก็ อันนี้ก็ใช้โปรแกรม CAD เขียนนะฮะ ใช้โปรแกรม CAD เขียนนะฮะก็ผมตีไว้แล้วกันคุณตีงบคุณไว้ประมาณ 20,000 แล้วกันอันนี้ 11,000 ก็ตกอยู่ประมาณเกือบ 30,000 นะฮะ ถ้าคุณลงโปรแกรมเองคุณก็จะถูกกว่านี้ นะฮะขอดูเวลากันถ้าคุณลงโปรแกรมเองคุณก็จะถูกกว่านี้ถ้าคุณทำดูตามผมใน YouTube นะฮะ ดูตามผมใน YouTube ผมก็จะสอนวิธีการ ผมสอนไปแล้วตัวนี้ คุณไปหาซื้อที่เชียร์รังสิตได้เลยหรือว่าพันธิปาซ่าแล้วก็มาลงโปรแกรมเองนะผมก็ลงโปรแกรม เองเวลาผมขายให้คุณผมก็ซื้อมาแล้วก็มาลงโปรแกรมแล้วก็ ลงโปรแกรมมาร์ทด้วยนะครับส่วน control box ตัวนี้ผมก็จะสอนวิธีการทำ control box การต่อสายไฟยังไงการต่อนั้นยังไงนะฮะคุณไม่ต้องห่วงถ้าคุณติดตามผมคุณสามารถที่จะ ทำได้เลยนะครับผมบอกไว้ก็ติดตามไปนะฮะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะฮะตัวนี้ นะฮะตัวนี้ก็ตกไว้ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะฮะ ถ้าผมขายเป็นชุดผมขายอยู่ 40,000 นะ 40,000 ตัวนี้ชุดนี้ก็แล้วแต่ ยากง่ายนะถ้าเครื่องใหญ่ผมก็ขายอยู่ 6-7 หมื่น 6 สตาร์ท 65,000 นะฮะ อันนี้ผมงานทำงานเฉพาะนะฮะ ผมก็ทำปกติก็เป็นช่างอลูมิเนียมผมก็เลยประยุกต์ใช้กับงานอลูมิเนียมของผมนะครับตัวนี้ นี่นะฮะใครที่ เห็นแล้วนะฮะ รู้แล้ว อยากสร้าง อยากอะไรคอมเมนต์มาก็ได้ครับแล้วก็ ใครเขียน CAD ไม่เป็นคุณก็ดู CAD ที่ผมโชว์ใน YouTube นะครับผมก็จะสอนรายละเอียดเกี่ยวกับการเขียน CAD แล้วก็วิธีหาซื้ออุปกรณ์จากจีนแล้วคุณก็มาเขียนเป็น CAD CAM นะฮะก็ใช้โปรแกรม อะไร ArtCAM นะ ArtCAM ผมก็สอนในนั้นโปรแกรม AutoCAD ผมก็สอนในนั้น ก็ ให้รู้ได้ว่าคุณสามารถที่จะสร้าง CNC ได้จาก กับผมนั่นเองนะฮะส่วนคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับก็พอรู้งบประมาณคร่าวๆแล้วก็โอเคขอบคุณครับ